สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ Boonlert มาสำรวจผักนะจ๊ะ กสิตัดออกนะจ๊ะเนาะ วันนี้ฝนเมื่อคืนฝนตกหนักพอสมควร สีเหลืองสวยสดใสมากสีสวยมาก มักแห้งจ้ะสีนี้มันสด เดี๋ยวตัดไปประดับเนาะจ้ะเนาะ มันแก่แล้วกินก็กินได้อยู่แต่ว่า เปลือกมันสิแข็งนะจ๊ะ นี่ก็เหลือลูกเดียวนะจ๊ะแต่ก็ออกดอกอยู่ ก็คงจะ รอสักพักนู่นแหละ รอให้ต้นมัน เหลืองก่อนเดี๋ยวจะตัดเมล็ดมันจะได้แก่ๆเนาะ โอเค ก็ไปดูตรงโน้นนะจ๊ะ โอ้โห มันคืออะไร พี่น้องจ๋าน้ำค้างน้ำฝน ปาดพี่น้องจ๋า ดอกฟักทอง ดอกฟักทอง Boonlert นะจ๊ะปาดกำลังเห็น โอ้ยชื่นใจจังเลย มีแต่ทำงานบ่เคยมาเบิ่งจ้าเถื่อ บ่เจอมันออกดอกแค่เถื่อแล้วจ้ะ หน่วยหนึ่งก็ใหญ่เติบแล้วแต่ว่าหังบ่ทันดอกจักเถื่อ ปาดสวยงามมาก ขอบคุณนะคะที่ออกดอกออกลูกออกผลให้ ปาดอีพลอยแม่ นี่ หน่วยเพิ่นเนาะจ้ะ หน่วยปาดอีพลอยแม่ สองต้นนะจ๊ะสองต้นแต่ ข่อยบ่เคยพ้อต้นบัก ฟักทองคือมะเขือยาวตั้งแต่ อยู่พุ่นเนาะจ้ะ เลื่อยมาหอดพี่ ดินมันงามเนาะจ้ะเนาะดินงาม นี่ แล้วก็เลื่อยไปพุ่นนะจ๊ะพี่น้อง เลื่อยไปได้มา ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ บ่ได้ย่างมาสวนเพราะว่างานหลาย ก็ อัปเดตผลงานนะคะ ป๊าดว่าแม่นสิสุกหรือบอกอีพ่ออีแม่ หน่วยแรกนั่นเนาะ เอ้ยหน่วยที่สองเนี่ยที่ว่า เคยถ่ายคลิปไว้ให้ดูนะจ๊ะ มึงในลายเพิ่นงามแม่งสีเหลือง ลายสวยมาก แล้วก็หน่วยสุดท้ายนะจ๊ะแต่ว่าหน่วยน้อยๆนั่น โลนถิ่มเบิดก็บ่เป็นหยังเฮาบ่ได้ มากินเพิ่นนะจ๊ะ เลือดกินบ่ทันดอกผู้เดียว สามีก็บ่ค่อยได้มากินนำ มึงแน่พี่น้องจ๋า อัปเดตต้น ฟักทองนะจ๊ะ ออกดอก จริงๆดอกมันก็กินได้นะคะลำดอกเนาะแต่บ่ได้มาสนใจหยังเลยดอกขึ้นเต็มเลยจ้ะพี่น้อง พุ่นนะ เหลืองๆก็มีเต็มอยู่ สิได้กินบ่น้อหน่วยนี่เนาะเบิ่งนะ พี่น้องจ้า นี่หน่วยแรกนะจ๊ะสิได้กินบ่น้อนี่น้อยพอเอ้ย นี่หน่วยแรกนะจ๊ะ คือออกเหลืองๆเราอีพอ ก็บ่รู้ว่าสิได้กินบ่เนาะจ้ะ เบิ่งแน่เครือเพิ่นจ้ะ ออกมานี่ สิได้กินบ่เนาะคือเหลืองจังซี่เนาะบัดนี้เนาะ โอ้ยหมอเน่าบ่ โอ้ย สิได้กินบ่ล่ะพี่น้องจ้า บรรยากาศเนาะ ต้นงามอยู่แต่ว่าสิได้กินหน่วยบ่เนาะ หนาวก็สิเข้ามาล่ะฝนก็สิตกดุได้บัดนี้ พาด ปักฟักทองต้นบักฟักทอง <laughs> อันนี้ไหม ดีใจหลาย โอ้ย เดี๋ยว ราสเบอร์รี่มาออกอะไรตอนนี้มึงเนี่ย เขาให้ออกว่าออกเวลาหนาวมาจะมาออกดกดก นี่ต้นเพิ่นอยู่พีเด้อจ้ะ พาดเทียบจังไหนล่ะ นี่อีกหน่วยหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องกำลังเห็น จะได้กินไหมเนาะนี่เนาะ นี่ เอ้ย จะได้กินมั้ยเนาะ โอ้ยแม่ โอ้ยมันหนาอย่างสีเอง ใครจะไปรู้ว่ามันหนาขนาดนี้ โอ้ยตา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 ย เดี๋ยวปีหน้าก็สิ ขอพ่อลุงปลูกทั้งเทิงเนาะค่ะปลูกแต่ฟักทองเลย ให้มันคานน้ำเครือน้ำ อันนั้นหัวไปนะจ๊ะเนาะ เมื่อไงมันขึ้นมาพี่ มีบวบด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าสองต้น เครือบวบเครือฟักทองอยู่น้ำกันจ้ะ เมื่อไง บวบเลยจ้ะพี่น้อง นี่บวบออกดอกแล้วคือกัน นี่ ได้หลายหน่วยอยู่ถ้าฝน ถ้ามันบ่เน่าก่อนเนาะ มีอยู่สองต้น ก็คือสิได้กินอยู่มั้งสาธุเด้อ มีอยู่สองต้นบักเขือจ้ะพี่น้องจ้ะ มะเขือต้นมะเขือ ใหญ่ แต่ยังไม่ออกดอกออกหน่วยเลย ครั้งแรกเลยนะคะที่ Boonlert ปลูกมะเขือเนาะ นะ ส่วนน้อยๆ เพชรซีเรีย งามแหงแต่ กินกับบ่ท่านเอาไปตากแดดแล้วจ้ะนี่ เดี๋ยวมือใดแดดแห้งๆสิเก็บอีกอยู่อวบอวบ อวบแห้ง ในการ สวยอยู่ในห้างขายแพงแพงเลยนี่ สิได้กินมาน้อบักเขือ เห็นจอดอกแล้วค่ะพี่น้องแมนบ่หรือใบ เบิ่งวัฒนัดต้นใหญ่ต้นสวยจ้ะ ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ Boonlert ปลูก นี่ยังนี่ พาด เจ้าก็ยังออกมาหอดผีเนาะ ฟักทองเอ้ย บวบนะจ๊ะ พาดหน่วยใหญ่เติบแล้ว หน่วยใหญ่เกือบเท่านิ้วก้อยแล้วว่าสัน ดอกหลายหน่วยอยู่เด้อนี่เด้อ หล่นแล้วก็มีล่อ ให้มันใหญ่มันจะสิเห็นเนาะจ้ะ เพราะว่าบางเทื่อ Boonlert ก็บ่ได้มา เบิ่งว่าหม่องใดมันออกดอกแล้วก็โลนแล้วจังซี่เนาะ โอ้มีหลายหน่วยอยู่จ้ะพี่น้อง พุ่นนะ สาธุได้กินแน่เด้อ พ่ออีแม่เอ่ย อันนี้ก็ ดอก ต้นสลัดนะจ๊ะ สลัดคือสลัดบานเฮ้านี่แหละ นี่สีเขียวๆเนี่ย แต่ออกดอกเอาเก็บไว้เป็นพันธุ์นะจ๊ะเนาะ ให้เพิ่นออกดอกเบิดก่อน เดี๋ยว Boonlert ก็สิเก็บเป็นพันธุ์นะจ๊ะ ดีกว่าไปซื้อเพิ่นอีกนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าซื้อเทื่อนึงมันก็เป็นเงินนะจ๊ะพี่น้อง Boonlert ก็บ่อยากเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์เนาะ นี่ดกมาก ดอกเพิ่น พาด อันนี้พันธุ์สีเขียวๆเด้อจักซื้อว่าอีหยังดอก Boonlert ก็บ่ได้เก็บ บินมันใบมันไหวซื้อมันเนาะ นี่ มีอยู่หนึ่งสอง อยู่สี่ต้นนะจ๊ะแต่อันนี้ก็ผสมบูรณ์ปานไหน แต่ก็จะแยกไว้ อาจสิถอนถิ่มนะต้นนี้ ต้นที่บ่อันนี้มันหลายไป แล้วก็จะลงสลัด พุ่นนะ อันนี้ก็ต้นสีแดงนะคะสลัดสีแดง ก็ ออกดอกเรียบร้อยแล้วก็ พุ่นละเดี๋ยว Boonlert ก็จังสิมาเอาพันธุ์นะจ๊ะ ของปีที่แล้วก็ยังมีอยู่นะ อันนี้คือ โอ้ยมันมีฝนเนาะมันก็ขึ้นล่าตัว นี่แหละจ้ะถ้าเฮ็ดสวนมันต้องใส่ใจถ้าบ่ใส่ใจมันก็สิได้ บ่มีหมากผลเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ เมล็ดเนาะ เมล็ดที่เพิ่นนี่แล้วเฮาก็ต้องตัดไปไว้เลยนี่ ถ้ารอให้แดดออก ให้มันแห้งเนาะจ้ะเมล็ดเนาะ มันจะสิเก็บได้ยังซั่นมันขึ้นล่า อันนี้สีแดงนะจ๊ะ สีแดง เดี๋ยว Boonlert ก็รอให้มันสุกแห้งๆจะค่อย สิเก็บเนาะจ้ะเนาะดกแห้งโอ้ย สะอ้อน มาเฮ็ดสวนอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ต้องทำเงินก่อนเนาะเพราะว่า ถ้าเฮามานั่งเฮ็ดสวนเงินบ่เข้าเฮาก็บ่มีเงินใช้เนาะจ้ะ ก็เฮ็ดไปเบิ่งไปกินไปจั่งซี้ล่ะ สั่งมันได้เท่าใดเอาเท่านั้นล่ะ อันโตดอกก่อนนั่นจักอยู่ไส แต่จริงๆนี่ บวบนี่เฮามันสิซ่อนเนาะจ้ะซ่อนในใบมัน จำความได้คือว่ามันสิหลบจนว่ามันแก่เฮาจังเห็นหาลังเทื่อนะจ๊ะ เท่าที่ Boonlert เคยทำสวนมาแต่ตอนที่เป็น มีครอบครัวกับคนไทยสมัยตะกี้เนาะจ้ะ โอ้โห นี่ยิ่งออก ใบออกนี่มาอย่างงามพูดนะ มันหลักโลดหมู่เจ้า Boonlert บ่หวงดอกมันหลักโลด อยากกิน ก็มาลักเอา <laughs> ถ้าสบายใจ <laughs> โอ้ยบุกพริก พริกเรา <laughs> หน่วยใหญ่ใหญ่ พาด มีส่ำนี้ก็กินบ่ทันนะพี่น้องเอ้ย มีแค่สองต้นในบักพริกอันนี้นี่ เนี่ย กินสดๆแบบนี้เลยแซ่บ เลือดมักกลิ่นเนาะค่ะเนาะ คิ้วๆเนี่ยจักหน่อย เบิ่งแหน่ถ้าบ่เฮ็ดจั่งซี้ไว้ บ่เอาตะข่ายมาล้อมไว้นะ มันก็สิคลานไปทั่ว แต่ว่าถามว่ามันสิได้ผลบ่ มันบ่ได้ผลดอกจ้ะ มีแต่ยอด Boonlertก็เคยตัดยอดไปกินแล้วเนาะจ้ะ แต่ว่าหัง จักสิเอาไว้จั่งใด เดี๋ยวปีหน้า Boonlertฮู้แล้วว่าต้องเฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะ ปีนี้ก็เอาเท่านี้ก่อน ผักบงผักบุ้ง Boonlertก็ลอดไปเก็บเนาะจ้ะ ทางใต้นั่น ก็คือสิจบในปีนี้ อันนี้ต้นหอม Boonlertก็มาแซมไว้ต้นใหม่เนาะจ้ะ คือบอกว่า อันกินบ่ทันนะจ้ะ ก็เอามาแซมไว้อีก เนาะ มันก็ยังขึ้นอยู่ ซ่างมัน ฝนมาเคลียร์ขี้ดินออกเบิด เลยบ่เป็นหัว หัวค้างเทิง อันนี้ก็ <laughs> อีหยังนี่ โคราบี้ นี่เนาะ หัวโคราบี้ แม่นบ่ ถ้าจำบ่ผิด เหลืออยู่หัวหนึ่ง ก็โอเค นอกนั้นก็ผักชี ผักชีขึ้นเมล็ดเต็มเลย ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเลยจ้ะ อันนี้ก็โหระพา ขึ้นดอกแล้วไม่ได้กิน มีเกือบซุอย่างที่ Boonlertกินเนาะจ้ะ มักอิหยังก็ปลูกอันนั้นกะ มันก็กินบ่ทันคือว่านั่นล่ะ ชีวิตคนเฮามันก็มีเท่านี้เนาะจ้ะ ชอบอะไรก็ทำแบบนั้น แล้วผลงานมันจะออกมาเองนะจ๊ะ ตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองรัก เพราะว่าไม่มีใครทำให้เราได้ดั่งใจเราคิดและก็ต้องการ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ห่างไกลโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ